มิวเร่น้ำดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับสัตว์เลี้ยง พัฒนาโดยทีมงานสัตวแพทย์ โดยใช้เทคโนโลยี Nano Encapsulation ภายใต้สิทธิบัตรที่เรียกว่า Nanos เพื่อกักเก็บกลิ่นและสารสำคัญ เช่นกรดอะมิโนและธาตุโพแทสเซียม เพื่อนำส่งไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ นำมาพัฒนาเป็นน้ำดื่มสำหรับน้องแมว เพื่อช่วยป้องกันโรคไตและโรคนิ่ว รวมถึงน้ำดื่มสำหรับน้องสุนัข เพื่อช่วยในการลดกลิ่นปาก และทำให้ลดปัญหาโรคช่องปากของน้องสุนัขครับ เนื่องจากตัวผมเองเป็นสัตวแพทย์ ซึ่งอยู่ในวงการทางด้านปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยง เราได้รับข้อมูลข่าวสารทั้งจากในประเทศและในต่างประเทศ ที่น้องแมวมีปัญหาเรื่องโรคไตและโรคนิ่วสูง เราจึงพัฒนาตัวน้ำดื่มตัวนี้ขึ้นมาเพื่อกระตุ้นความต้องการของน้ำมากขึ้น ส่วนในน้องสุนัขเองก็มีปัญหาเรื่องโรคกลิ่นปากนะครับและโรคในช่องปาก เราจึงเล็งเห็นความสำคัญของทั้งสองโรคนี้